สวัสดีครับ พบกับรายการ Crackers Basic Podcast นะครับ รายการที่จะพาทุกคนไปทำความเข้าใจแนวคิดพื้นฐาน เบสิกตามชื่อเลยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องราวทางสังคมการเมืองแล้วก็นักคิดต่างๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์นักปรัชญาการเมืองนะครับ เป็น episode ที่ สี่สิบหก นะฮะ จะพูดถึงงานเขียนทางปรัชญาการเมืองนะครับ ที่สำคัญที่สุดเล่มหนึ่งในโลกตะวันตกก็คือ The Reflections on the Revolution in France ของ Edmund Burke นะครับ ก่อนจะเริ่มขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้ Crackers Books ได้ไปอยู่บน Nostr แล้วนะครับ ใครที่เล่น Nostr อยู่แล้วก็ไปติดตามนะครับ ในส่วนของ เอ็น พับ หรือว่า Public Key ที่สามารถติดตามเราได้เนี่ย สามารถตั้งต้นที่ link นะครับ จากหน้าแรกของสำนักพิมพ์ crackers books dot com นะครับ ก็กดเชื่อมโยงไปได้ หรือตามโพสต์ทุกโพสต์ต่อจากนี้ของสำนักพิมพ์ก็จะมีในส่วนด้านท้ายที่จะมี คิว อาร์ Code หรือช่องทางที่พาท่านไปสู่ Crackers Book บน Nostr นะครับ สำหรับท่านที่ไม่รู้จักหรือยังไม่คุ้นเคยว่า Nostr คืออะไรก็ลอง Google ดูนะครับ เขาเป็นโลกของโซเชียลมีเดียอีกรูปแบบหนึ่งเป็นแบบ decentralized ก็คือเป็นโลกที่กระจายศูนย์นะครับ ไม่ได้มีตัวกลาง แล้วก็สามารถที่จะนำเสนอความคิดหรือว่าส่งต่อคุณค่าต่างๆ ได้อย่างเป็นอิสระมากขึ้นมากกว่าบนช่องทางโซเชียลมีเดียทั่วๆไป รวมถึงสามารถที่จะส่ง แซป นะครับ หรือว่าให้ทิปนั่นเอง ให้ทิปด้วยการส่ง แซท ก็คือ ซาโตชิ นะครับ ให้กับทาง Crackers Book หรือว่าโพสต์ของใครก็ตามที่เรา <coughs> ชอบหรือสนใจก็สามารถกด แซป ส่ง ซาโตชิ ให้กับคนที่ท่านชื่นชอบได้เลยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของ Nostr โอเค ใน episode ที่ สี่สิบหก นะครับ ย้อนไปในปี หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ ภายหลัง หนึ่ง ปีหลังการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งกำลังคุกรุ่นอยู่เลย ก็มีนักปรัชญาการเมืองชาวอังกฤษท่านหนึ่งที่ชื่อว่า Edmund Burke นะครับ เขียนหนังสือที่ชื่อว่า Reflections on the Revolution in France ก็คือมุมมองที่เขา reflect หรือว่าผลในเชิงมองกลับไป <coughs> ไปยังการปฏิวัติในฝรั่งเศสนะครับ เป็นลักษณะของจดหมายเปิดผนึกถึงนักการเมืองชาวฝรั่งเศสนะครับ เบิร์กไม่ได้พูดถึงแค่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่เขาใช้จุดนี้เป็นพื้นที่ในการปกป้องแนวคิดแบบ conservatism หรืออนุรักษ์นิยมนะครับ แบบอนุรักษ์นิยม วันนี้เราจะมาฟังในส่วนของ ความคิดในมุมแบบอนุรักษ์นิยมกันบ้างนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับในทุก episode ในทุกตอน เราไม่ได้มุ่งจัดว่าแนวคิดแบบนี้ถูกต้องหรือดีที่สุดแต่เพียงหนึ่งเดียว ผมชวนผู้ฟังทุกท่าน รับฟังเพื่อเติม basics ให้มากที่สุด และท้ายที่สุดแล้วท่านจะเข้าใจโลกในหลากหลายมุม ได้ในหลายๆเหตุผล แล้วก็เป็นวิจารณญาณของท่านเองว่า สิ่งใดดีกว่ากัน มันอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องมาจัดว่าอะไรดีกว่ากันด้วยซ้ำนะครับ โอเค เราดูทีละประเด็นเช่นเคยนะฮะ ประเด็นแรกก็คือ การวิจารณ์นะครับ การปฏิวัติฝรั่งเศสอย่างถึงแก่นนะครับ สำหรับเบิร์กมองว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสมันไม่ใช่เพียงแค่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองธรรมดา แต่มันเป็นมันเป็นอะไรที่ radical ก็คือถอนรากถอนโคนนะครับ ถอนรากถอนโคนระเบียบทางสังคม จารีตประเพณีที่เขาสะสมกันมายาวนานนะครับ เบิร์กมองว่าผู้ปฏิวัติได้พยายามสร้างสังคมใหม่ บนพื้นฐานของเหตุผลอย่างเดียวนะ เป็น rationale อย่างเดียว แต่ สิ่งที่ขาดไปก็คือขาดความเคารพ อันนี้เราคิดในมุมของนักอนุรักษ์นิยมอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องออกตัวนิดนึง มันก็จะขาดในเรื่องของ respect ไหม ขาดในเรื่องของการไม่คำนึงถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของที่นั้นๆ อย่างเช่น พระมหากษัตริย์นะ ศาสนจักร หรือจารีตทางสังคมนะครับ เบิร์กเปรียบการเปลี่ยนแปลงที่มันไม่เคารพอดีตใน ลักษณะเนี้ยนะครับ ว่ามันเป็นการ ออกกฎหมายโดยไม่รับผิดชอบนะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้ในมุมของเขาในมุมของเขาก็คือมันจะนำไปสู่ความโกลาหล ความวุ่นวาย การเสื่อมโทรมของศีลธรรม และท้ายที่สุดมันนำพาไปสู่ ทรราช มากกว่าที่เราจะได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับ <coughs> ในมุมนี้ก็เลยทำให้เบิร์กเป็นนักวิจารณ์รายแรกๆที่มองเห็นผลลัพธ์ระยะยาวของการปฏิวัตินะครับ ก่อนที่มันจะ วิวัฒนาการต่อไปนะฮะ ในส่วนต่อมาจุดยืนแบบอนุรักษ์นิยมคือการ defense หรือปกป้องนะครับ สิ่งที่เป็น tradition หรือประเพณีนะครับ แล้วก็นักอนุรักษ์นิยมไม่ได้ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงนะ แต่เป็นการสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปก็คือ gradual reform นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หนึ่งในหัวใจสำคัญของเบิร์กคือการที่เรา <coughs> ไม่ไว้วางใจในการปฏิวัติที่มันฉับพลัน เกิดขึ้นแบบถอนรากถอนโคนอย่างรวดเร็ว เขาเสนอว่าสังคมควรค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ปฏิรูปผ่านกระบวนการของเวลานะครับ กระบวนการของเวลา ไม่ใช่ผ่านการโค่นล้มในชั่วข้ามคืน เบิร์กมองว่าประเพณีจารีตต่างๆมันสะสมมานะครับ ผ่านประสบการณ์ผ่านภูมิปัญญาของมนุษย์ในแต่ละยุคแต่ละรุ่น แล้วอยู่ๆเราจะไปล้มล้างมันเรามีสิทธิ์อะไร อันนี้คิดในมุมของเขานะครับ เบิร์กก็เปรียบสถาบันทางการเมืองอย่างรัฐธรรมนูญนะครับ สถาบันกษัตริย์ศาสนาว่าสิ่งเหล่านี้เป็นกลไก ในเชิงจริยธรรม เป็นกลไกในเชิงปฏิบัติที่มัน ยึดโยงนะครับ ความเป็น สังคมหนึ่งๆเอาไว้ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ด้วย เขาไม่ได้ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงในมุมของนักอนุรักษ์นิยมคือ ต้องเข้าใจก่อน เข้าใจมันมีอะไรเกิดขึ้น ค่อยๆเดินกันไป คุยกันได้ไหม เคลียร์กันได้หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ความหุนหันพลันแล่นนะครับ ประเด็นต่อมานะ ความ การตั้งข้อสงสัยต่อ พลังแห่งเหตุผลของมนุษย์นะครับ สำหรับในยุครู้แจ้งเนี่ย ปรัชญาของ ยุค Enlightenment คือ human rationality คือการที่มนุษย์ มีความสามารถในการใช้เหตุใช้ผลอันบริสุทธิ์นะครับ ไม่ต้องอยู่ภายใต้ กฎเกณฑ์แห่งพระเจ้าหรือว่าคำสั่งสอนต่างๆนะครับ แต่เบิร์ก เบิร์กเป็นคนที่เชื่อตรงข้ามกันกับปรัชญาแห่ง Enlightenment เมื่อสักครู่นะครับ เบิร์กเตือนว่าการนำหลักการที่เป็นนามธรรม อย่างเสรีภาพนะครับ ความเสมอภาคนะฮะ มาใช้แบบไม่มีเงื่อนไขในทางประวัติศาสตร์ หรือวัฒนธรรมรองรับเนี่ย มันอันตรายนะครับ มันอันตราย ทุกท่านคิดตามแล้วก็ มองด้วยเหตุด้วยผลของท่านเองนะครับ บางมุมเราอาจจะเห็นว่า make sense ในบางเรื่อง แต่ว่า ในหลายๆเรื่องเราก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ ของเขาก็ อาจจะใช้ไม่ได้แล้วกับโลกปัจจุบันหรือเปล่า หรือเปล่า อันนี้ท่านตัดสินใจเองนะครับ เบิร์กไม่ได้ปฏิเสธ หลักการเหตุผล อย่างสิ้นเชิง แต่ เขาเชื่อว่าเหตุผลมันก็ต้องอยู่ร่วมกันกับประเด็นอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของอารมณ์ จริยธรรม ความมีการเคารพต่ออดีต การมีจิตสำนึกต่อสังคม ก็น่าสนใจนะฮะ เพราะเหตุผลเพียงลำพังมันไม่อาจจะ สถาปนา สังคมที่มันยั่งยืนได้หากมันไม่รับผิดชอบต่อผลกระทบที่แท้จริงนะครับ แนวคิดนี้ของเบิร์กจึงเป็น foundation สำคัญ เป็นรากฐานสำคัญของปรัชญาแบบอนุรักษ์นิยมนะครับ ที่ไม่เชื่อว่าโลกมันจะดีขึ้นได้ทันทีฉับพลันเพียงแค่เพราะแค่เพราะว่าเรามีแนวคิดดีๆ หลักการดีๆ อันบริสุทธิ์แต่ขาดบริบทและความเข้าใจในมนุษย์อย่างแท้จริงฮะฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็จะ defend แบบนี้นะครับ ประเด็นต่อมาคือสิทธิในทรัพย์สินกับระเบียบในทางสังคมนะฮะ เบิร์กยกเรื่องของสิทธิในทรัพย์สินเป็นหลักประกันสำคัญของการเป็นสังคมอารยะหรือว่า civil society นะครับ ถ้าสังคมไม่มีการประกันในสิทธิและทรัพย์สินก็ยังไม่ใช่สังคมอารยะในจุดนี้นะครับ เบิร์กเองโจมตีการที่ฝ่ายปฏิวัติยึดทรัพย์สินทำลายในส่วนของโบสถ์ของราชวงศ์ต่างๆนะฮะ ว่าเป็นการบ่อนทำลายพื้นฐานของความเป็นพลเมือง แต่ถ้าเราพูดในมุมกลับกันของฝ่ายซ้าย สิ่งเหล่านี้เราจะได้คำอธิบายอีกแบบหนึ่งนะแต่วันนี้เราเราพูดในมุมแบบมุมคิดของอนุรักษ์นิยมก่อนนะครับ เบิร์กมองว่าทรัพย์สินมันเชื่อมโยงกับในส่วนของหน้าที่และเกียรติยศ มันไม่ใช่แค่ทรัพย์สินในเชิงวัตถุ แต่มันคือการปกป้องในสิทธินะ มันไม่ใช่แค่ตัววัตถุ มันคือสิทธิที่มนุษย์เองนะครับ หามาลงแรงมา แล้วก็การปกป้องในทรัพย์สินคือการปกป้องในสิทธิเหล่านี้นั่นเองนะครับ ในมุมของเขาสังคมที่ไม่มีการเคารพในสิทธิในทรัพย์สิน มันก็จะกลายเป็นสังคมที่สุดท้ายแล้วมันไม่มีขื่อไม่มีแปแล้วก็จะเปิดทางให้กับความรุนแรงนะครับ ที่จะเกิดขึ้นได้ฮะประเด็นถัดมาประเด็นทฤษฎีของเบิร์กเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นลัทธิรัฐธรรมนูญนิยมนะครับ เบิร์กเชื่อว่ารัฐธรรมนูญที่ดีไม่ใช่สิ่งที่เขียนขึ้นใหม่จากศูนย์ แต่รัฐธรรมนูญที่ดีคือระบบที่เป็นผลผลิตนะครับ เป็นผลผลิตจากประสบการณ์ประเพณี ความเห็นพ้องร่วมกันของผู้คนในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะฮะ เขาเปรียบร่างรัฐธรรมนูญแบบนักปฏิวัติว่ามันก็เป็นการ เอ่อ เหมือนมี เหมือนมีสถาปนิกมาวาดแบบแปลน โดยไม่ดูภูมิประเทศที่แท้จริง เช่น ภูมิประเทศของเราเป็นพื้นที่ที่มีแต่ทะเลทรายนะครับ ไม่มีต้นไม้เลย แล้วก็มีลมแรงพัดทรายเข้ามาตลอด แต่เราออกแบบบ้านที่มีหน้าต่างที่ใหญ่มาก แล้วก็ เป็นกระจกใสเป็นต้นอ่ะอันนี้เปรียบเปยให้เห็นภาพนะครับก็ในมุมของเบิร์กก็คือฝ่ายซ้ายที่ปฏิวัติแล้วก็วาดแบบแปลนขึ้นมาใหม่ ก็อาจจะไม่ได้ดูภูมิประเทศ ให้ดีอ่าก็อาจจะเป็นแบบนั้นดังนั้น รัฐธรรมนูญที่ดีอย่างที่กล่าวไปก็คือมันเป็นสิ่งที่ตกผลึกมาจากประสบการณ์ของสังคมนะครับ ขณะที่รัฐธรรมนูญของอังกฤษที่เขาชื่นชมมากๆเนี่ยก็คือสิ่งที่มันเติบโตมาอย่างเป็นธรรมชาติปรับตัวไปตามสถานการณ์และมีชีวิตของมันนะครับรัฐธรรมนูญในสายตาของเบิร์กจึงเป็นสิ่งที่มีทั้งความเป็นรูปธรรม แล้วก็มีความเป็นนามธรรมอยู่ในตัว มีตัวบทแต่ก็สะท้อนสิ่งที่เป็นจินตนาการร่วมกันของคนในชาตินะครับว่าเราควรจะสืบทอดอย่างมีจริยธรรมกันกันแบบไหนต่อไป ไม่ใช่ฉีกทิ้งแล้วเขียนใหม่ฉีกทิ้งแล้วเขียนใหม่ เมื่ออารมณ์ของคนในชาติมันเปลี่ยนเออจุดนี้ผมแอบเห็นด้วยกับ เบิร์กอยู่ค่อนข้างมากนะครับ เออ สิ่งที่น่าชวนคิดต่อคือจริงๆแล้วจินตนาการร่วมของชาติ ของเราเป็นอย่างไรนะจินตนาการร่วมของคนในเจเนอเรชันปัจจุบันกับคน เอ่อในเจเนอเรชันก่อนหน้านี้มันยังเป็นภาพคล้ายกันหรือเปล่า เราอาจจะกำลังจินตนาการร่วมของสังคม ที่หน้าตาไม่เหมือนกันแล้วหรือเปล่าเราจะทำยังไงต่อเพื่อให้มันเดินไปด้วยกันได้นะสิ่งเหล่านี้แหละน่าสนใจนะครับ โอเคประเด็นต่อมาพลังของวาทศิลป์แล้วก็จินตนาการทางการเมืองอย่างที่บอกนะครับ สำหรับ Reflections on the Revolution in France เนี่ยมันไม่ใช่แค่การจะเป็นหนังสือในทางทฤษฎีแล้วนะแต่มันเป็นวรรณกรรมทางการเมืองดีๆชิ้นหนึ่ง นะครับเบิร์กผสมผสานโวหารทางปรัชญาเข้ากับ ภาษาที่ค่อนข้าง emotion นะครับอ้าง วรรณคดีศิลปะศีลธรรมต่างๆด้วย การเขียนของเบิร์กจึงไม่ได้แค่จะ โน้มน้าวในเชิงเหตุผลให้กับผู้อ่านแต่ว่ามันคือการปลุกสำนึก ความคิดความรู้สึกในในใจของคนอ่านด้วยว่าเฮ้ยเรากำลังเสี่ยงที่จะทำลาย สิ่งที่มนุษยชาติสร้างมากว่าเป็นพันปีเลยนะถ้าเรา เอ่อมากระทำการปฏิวัติแบบถอนรากถอนโคนแบบนี้นะครับ ประเด็นสุดท้ายการตอบโต้นะปฏิกิริยาตอบสนองจากนักคิดในฝ่ายปฏิวัติ อย่างที่ออกตัวไปตั้งแต่ต้นวันนี้เรากำลังทำความเข้าใจจุดยืนแบบอนุรักษ์นิยมนะครับ งานของเบิร์กไม่เพียงเป็นต้นฉบับของอนุรักษ์นิยม แต่มันเป็นชนวนให้เกิดสงครามทางความคิดในยุคใหม่นะครับ คนอย่าง Mary Wollstonecraft โต้กลับด้วยงานอย่าง A Vindication of the Rights of Men วิจารณ์เบิร์กว่าให้ค่ากับความมั่งคั่ง และขุนนางเนาะมากกว่าสิ่งที่จะเป็นความยุติธรรมหรือว่าโทมัสเพนนะครับเขียน The Rights of Man เพื่อตอกย้ำว่าเบิร์ก เองนี่แหละกระบอกเสียงของระบบแห่งการกดขี่อ่ะเดี๋ยวเราจะพูดถึงจุดยืนแบบอื่นต่อไปใน episode ต่อๆไปนะครับ ก็แต่ว่าแม้จะถูกโจมตีจากฝ่ายปฏิวัตินะแต่เบิร์กก็กลับกลายเป็นรากฐานของกระแสอนุรักษ์นิยมทั้งในอังกฤษและก็อเมริกานะครับในหมู่นักคิดที่ไม่ได้ไว้วางใจในลัทธิอุดมคติแบบสุดโต่ง แล้วก็เชื่อมั่นในความสำคัญของการมีวัฒนธรรมทางการเมืองที่ยั่งยืนนะครับสิ่งเหล่านี้ความคิดของเบิร์กก็ยังสำคัญมากๆนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับฟังวันนี้ยาวนิดหนึ่งนะครับรายการ The Basic ใน episode episode นี้นะครับหากชอบเนื้อหาก็ฝากแชร์ต่อๆกันไปเพื่อให้ถึงคนที่อาจจะได้ประโยชน์จากมันนะครับเติม basic concept ในเรื่องต่างๆวันละนิดสัปดาห์ละนิดก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องราวเข้าใจโลกรอบๆตัวเราได้ดีกว่านะครับฟังได้ทั้งที่ Spotify ที่เว็บไซต์ของเราแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ Apple Music ด้วยนะนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เรามีช่องทาง ที่ติดต่อแล้วก็ศึกษาแนวคิดต่างๆของเรากันได้ผ่าน Nostr นะครับ N O S T R ท่านที่สนใจอยากรู้ว่ามันคืออะไรลองค้นหามีคนเขียนอธิบายแล้วก็มีคลิปอธิบายใน YouTube เป็นภาษาไทยไว้พอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับ การมีอยู่ของโซเชียลมีเดียยุคใหม่ที่เป็น decentralized social media ตรงนี้ลองติดตาม Nostr ดูนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจส่งแซทผ่านวิธีที่เรียกว่า Zap นะครับให้กับ Crackers Book ได้นะฮะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับก็สำหรับพวกเรา Crackers Book นะครับ motto สำคัญของเราคือ read crack inspire นะครับอ่าน กระแทกความคิดแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ